หลังจากที่คุณลูกดวงได้มีโอกาสในการสร้างบุญสร้างกุศล อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาที่ปกปักรักษาตัวของคุณค่ะ ท่านได้รับผลบุญนั้นไหม ท่านรู้สึกอย่างไร และท่านจะยอมปลดปล่อยคุณไปหรือไม่ หรือท่านอยากประทานพรอันเป็นในเรื่องของความสำเร็จสิ่งใดให้กับคุณ วันนี้เราจะอัญเชิญบารมีไพ่ครูบาอาจารย์ ไพ่ขางและไพ่ผีฟ้ามาเปิดกันนะคะ เรามาดูกันค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณที่คุณอุทิศผลบุญให้นั้น ท่านอยากสื่อสารสิ่งใดกับคุณลูกดวงหลังจากนี้ไปค่ะ สิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ พลังงานใดกันที่กำลังจะมาถึง ขอสิ่งเหล่านั้นจงปรากฏในการพยากรณ์ สิ่งใดที่ต้องรู้ขอให้ได้รู้ สิ่งใดที่ต้องเห็นขอให้ได้เห็น ขอให้คำทำนายนี้แม่นยำ เปรียบเสมือนคุณลูกดวงหยิบไพ่เองทุกประการ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะคะ จากคลิปที่แล้วที่แม่หมอได้มีโอกาสบอกบุญกับทุกท่าน ให้ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายภัตตาหารเพลที่หอปริยัติศึกษา ณ จังหวัดลำพูน แด่พระภิกษุสามเณรจำนวน สองร้อยสี่สิบ รูปค่ะ วันนี้บุญสำเร็จแล้วนะคะ โดยทางเพจของเราได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ ขอบุญนั้นจงสำเร็จให้แก่ทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ทุกท่านนะคะ น้อมรับอานิสงส์นี้แล้ว ได้รับแต่สิ่งดีๆ ได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี มีกินมีใช้ไม่ขาดค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่อยากร่วมบริจาคนะคะ ก็สามารถนะคะที่จะ มอบปัจจัยให้ได้เลยนะคะ ตามรูปที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะ ใครอยากทำบุญเชิญได้เลยค่ะ สามารถถวายปัจจัยให้กับทางโรงเรียนได้เลยโดยตรงนะคะ หรือท่านใดอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาถามข้อความแม่หมอได้นะคะ สิ่งใดที่แม่หมอตอบได้จะตอบให้นะคะ จะบอกว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่หลายๆท่านสมควรนะคะ ที่จะได้ร่วมร่วมกันร่วมบุญในครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีมากๆเลยค่ะ เอาล่ะมาดูกันนะคะ หลังจากที่พวกเราได้มีโอกาสร่วมบุญไปแล้วนะคะ หรือตัวของคุณลูกดวงเองอาจจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลให้กับบรรพบุรุษนะคะ วิญญาณของเจ้ากรรมนายเวร เจ้าคุณนายคุณนะคะ รวมไปถึงเทวดาที่คุ้มครองรักษาตัวของคุณค่ะ ท่านอยากสื่ออะไรกับคุณ ท่านอยากบอกอะไรนะคะ กับความ กับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ท่านได้รับแล้วหรือไม่ในบุญกุศลที่คุณได้ส่งให้ ท่านอยากบอกว่าอะไรนะคะ ว้าว รับมือนะคะ ร่วมมือ ท่านได้รับแล้วนะคะ อืม ซึ่งในบุญกุศลที่คุณส่งให้ นะคะ รวมไปถึงท่านจะช่วยพลิกแพลง อะไรบางอย่างที่ไม่ดีออกไปจากคุณด้วยนะคะ อืม เขาได้รับแล้วนะคะ ประมาณนี้นะ บางท่านเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ หรือเจ้าบุญนายคุณ ท่านได้รับแล้วซึ่งบุญกุศลของคุณนะ ท่านน้อมรับในบุญนั้นนะคะ แล้วท่านอาจจะพลิกแพลงสถานการณ์อะไรบางอย่าง บางท่านเนี่ยเหมือนเขาได้รับผลบุญแล้วเขาก็หมดเวลาแล้วนะคะ ท่านอาจจะมีการจากไปยังภพภูมิที่ดีขึ้น หรือจากการที่อาจจะเคยแบบเอ่อทำให้อะไรบางอย่างที่มันไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมันจบลงมันสิ้นสุดลงนะคะแม่หมอรู้สึกว่าเขาปล่อยวางจากคุณนะหลังจากที่ได้รับในอานิสงส์นี้นะคะแล้วก็อาจจะเหมือนกับช่วยพลิกแพลงสถานการณ์อะไรบางอย่างของคุณลูกดวงให้ได้ดีขึ้นนะคะผลประโยชน์นะคะ เนี่ยท่านได้รับซึ่งผลบุญที่คุณส่งมาให้แล้วและได้มีการเดินทางไปแล้วด้วยนะคะดังนั้นจะบอกว่าผลบุญที่คุณลูกดวงได้มีโอกาสร่วมทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่คุณอาจจะมาร่วมบุญกับแม่หมอก็ได้หรือคุณจะสวดมนต์ทำบุญอุทิศผลบุญส่วนกุศลให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายท่านได้รับแล้วแล้วท่านได้ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะคะแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันค่ะสำหรับท่านที่มีการอุทิศผลบุญนะคะอาจจะถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอะไรบางอย่างที่ปกปักรักษาคุ้มครองท่านจะส่งในเรื่องของการเงินมาให้นะคะหรือตัวของคุณเองอาจจะมีโอกาสได้หยิบจับการเงินอะไรบางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าด้วย นะคะเออมาดูกัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรอีกนะคะว้าวบางคนที่ได้ร่วมทำบุญไปแล้วนะคะหรือคุณการที่คุณได้มีโอกาส อืมได้อุทิศผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยรวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อะไรบางอย่างของคุณจะปลดล็อกคุณจะได้เจอในสิ่งที่ทำให้ใจฟูมากขึ้นนะคะบางท่านจะพูดจาจะเจรจาการค้าการขายอะไรจะเป็นเงินเป็นทอง นะคะบางท่านอาจจะได้รับในเรื่องของการเงินอะไรบางอย่างที่ดีขึ้นบางท่านหัวหัวใจของคุณนะมันจะผลิบานหรือใครบางคนที่โสดมานานนะแม่หมอว่าตัวของคุณอาจจะได้เจอกับความรักที่มันมาชุ่มชื่นมาทำให้หัวใจของคุณมันฟูขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เขาจะปลดปล่อยให้คุณเป็นอิสระนะ ดังนั้นแสดงว่าสิ่งที่คุณลูกดวงทำไปไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์การภาวนาการกรวดน้ำการบริจาคทานบางท่านอาจจะมีการไปบวชก็ได้หรือบางท่านอาจจะบริจาคทรัพย์นะคะทำให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณเจ้าบุญในคุณของคุณ เหมือนเขาให้ความร่วมมือกับคุณนะคะแล้วอะไรบางอย่างที่เหมือนกับเคยทำให้คุณติดติดขัดขัดเขาจะปลดล็อกสิ่งเหล่านั้นนะคะและปลดปล่อยให้ตัวของคุณนั้นมีอิสระ อืมคุณจะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการเงินจะดีขึ้นเลยบางท่านความรักที่มักจะมีปัญหาเนี่ย ท่านจะปลดปล่อยให้คุณเป็นอิสระจากความทุกข์ความกังวลใจเรื่องของหัวใจอ่ะแล้วหัวใจของคุณก็จะมีความผลิบานอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะอะไรบางอย่างที่มันพังไปอะค่ะมันสิ้นสุดไปแล้วมันจะจบลงนะคะคุณลูกดวงนะอื ตัวของคุณจะมีความสุขความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ กว่าเดิมนะ อันนี้คือพลังงานที่รู้สึกเจ้ากรรมนายเวรของคุณนะคะ รวมไปถึงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาประจำตัวของคุณฝากข้อความดังนี้มาบอกว่า ท่านได้รับแล้วซึ่งผลบุญที่คุณส่งให้นะคะ แล้วก็จากเดิมที่คุณอาจจะมีอะไรบางอย่างติดขัดในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของการเงินนะที่อาจจะติดขัดในอดีตรวมไปถึงบางคนติดขัดในเรื่องของความรักความรู้สึกในเรื่องของหัวใจนะคะ หลังจากที่ท่านได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากคุณแล้วนะคะ ท่านพอใจในผลบุญผลกุศลนั้นๆ และจะช่วยปลดล็อกอะไรบางอย่างนะคะทำให้สิ่งที่มันติดขัดนี้มันเป็นอิสระอะค่ะ มันมีการไหลลื่นมันมีความโฟลว์มากยิ่งขึ้น ตัวของคุณจะได้ในสิ่งที่คุณแบบเหมือนเหมือนคุณได้รับมันแล้วคุณจะส่งให้คุณมีความสุขสมบูรณ์มากขึ้นกว่าเดิมในชีวิตนะคะ บางท่านเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาได้เป็นอิสระนะคะ เขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดีขึ้นอีกหนึ่งภพภูมินะคะ ก็ไม่ต้องมาจองเวรกัน หรือรวมไปถึงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ นางฟ้าเทวดาของคุณ ท่านได้รับผลบุญนั้นนะคะ ท่านโมทนาบุญ แล้วก็จะเหมือนกับมอบเกี่ยวกับเรื่องราวของความโชคดีทางด้านการเงิน ให้กับคุณลูกดวงอย่างสมบูรณ์ค่ะ อะไรที่มันพังอะไรที่มันแย่นะคะ มันจะจบลงนะคะ จากนี้ไปชีวิตของคุณมันจะมีแนวโน้มในการเติบโตมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะเป็นอิสระจากความกังวลและอุปสรรคใดๆ บางท่านที่มักจะมีปัญหาเรื่องความรัก ความรักของคุณจะดีขึ้นนะ คนโสดอาจจะมีแนวโน้มได้เจอกับรักใหม่ๆนะคะ ใครบางคนที่โกรธกันมักจะงอนกันหรือความรักไม่สมหวัง เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ แม่หมอแนะนำนะคะ การอุทิศผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆจะช่วยเรื่องความรักด้วยจริงๆนะ อันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วก็จากในช่วงที่ได้มีโอกาสแนะนำคุณลูกดวงมาหลายท่านนะคะหมั่นทำบุญสร้างกุศลกรวดน้ำอุทิศผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณ รวมไปถึงนางฟ้าเทวดาของคุณค่ะนะแล้วชีวิตของคุณจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ที่คุณทำบุญไปท่านได้รับแล้ว ท่านอโหสิกรรมให้กับคุณนะคะ นี่เป็นพลังงานของไพ่ผีฟ้านะคะนะรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรและเทวดาอยากจะบอกกับคุณว่า ท่านจะคอยมาเป็นสิ่งที่คอยคุ้มครองปกปักรักษาตัวของคุณน่ะ เห็นไหมคะ ดวงความรักของคุณก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ ท่านได้รับซึ่งบุญกุศลของคุณแล้วนะคะ และท่านจะโอบกอดคอยปกป้องให้การช่วยเหลือ สิ่งใดที่คุณต้องการนะคะ สิ่งใดที่คุณเอ่ออยากจะอธิษฐานหรือขอพรนะคะ ท่านจะประสิทธิ์ประสาทให้ ตัวของคุณลูกดวงเองอาจจะไม่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวนะคะ ที่ปกปักรักษาคุ้มครอง ตัวของคุณอาจจะมีพญาครุฑพญานาคนะคะรวมไปถึงเทวดาหลากหลายเลย ที่คอยโมทนาบุญให้กับคุณในครั้งนี้นะคะ แนะนำให้คุณลูกดวงหมั่นกรวดน้ำอุทิศผลบุญให้กับท่านบ่อยๆ ชีวิตของคุณจะปลดล็อกค่ะ จากนี้ไปคุณจะมีกินมีใช้ไม่ขาดนะคะ ได้ไพ่ใบนี้ พูดถึงความสุขความอุดมสมบูรณ์การอยู่ในงานเลี้ยงกันเฉลิมฉลองนะคะ การที่คุณจะได้มีความสุขค่ะ ว้าวดีจังเลยนะคะ ท่านได้รับผลบุญของคุณแล้ว จากนี้ไปก็คือท่านจะมาเป็นครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองประจำตัวของคุณนะคะนะแล้วก็ที่สำคัญคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะ เออแม่หมอจะพูดว่าไงดี เหมือนตัวของคุณเองอาจจะมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะคะ อยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช่นนะคะ บางท่านอาจจะมีครูบาอาจารย์เป็นเทพฮินดูนะคะ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมานะคะ บางท่านอาจจะเป็นสายพระโพธิสัตว์นะคะ บางท่านอาจจะเป็นสายกษัตริย์ไทยนะคะ ที่คุ้มครองตัวของคุณอยู่ ท่านเหล่านั้นได้รับซึ่งบุญกุศลของคุณ โมทนาบุญกับคุณ และจะกลายมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกปักรักษา จากนี้ไปคุณลูกดวงจะมีกินมีใช้ไหมคะจะเดินทางไปที่ไหนจะปลอดภัย ท่านปกปักรักษาคุ้มครอง และท่านอโหสิกรรมให้กับคุณแล้วนะคะ นี่คือพลังงานในวันนี้นั่นเองค่ะ ถ้าคุณลูกดวงนะคะ มองว่าพลังงานนี้ energy นี้เป็นของคุณ สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยค่ะนะแม่หมอขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลกันในครั้งนี้ด้วย ท่านใดก็ตามที่สุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ท่านใดที่ชีวิตกำลังมีปัญหาขอให้คุณจงคลี่คลายปัญหาเหล่านั้น และได้พบเจอทางออกที่ดี อนุโมทนาสาธุค่ะ